ดีพี่น้องทุกท่านค่ะ ชื่อนางสาวจรินรัตน์ชุมชี ชื่อตังธรรมน้ำน้อมศีล อายุ สามสิบเก้า ปีค่ะ เป็นจิตอาสาจร สวนป่านาบุญของจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ปัจจุบันกำลังศึกษาอริยปัญญาตรีปีที่ห้าค่ะ และก็กำลังศึกษา วจชค่ะ ก็ขออนุญาตส่งการบ้าน ในหัวข้อคบและเคารพมิตรดีนะคะครูแต่ ทำได้ประโยชน์กับที่ครูกำลังจะให้พวกเราศึกษาภาษานะคะ คำว่าคบและเคารพมิตรดีอะค่ะคำว่าเคารพอะค่ะตอนนี้ทำไปดูตรงที่พุทธพจน์เจ็ดอะค่ะครู ก็มันอยู่ในหัวข้อข้อที่สามอะค่ะคำว่าเคารพใช่ไหมคะแต่ทีนี้ทำได้ประโยชน์จากคบและเคารพมิตรดีได้อย่างไรก็คือจากที่ทำในค่ายครั้งนี้อะค่ะเรารู้สึกว่า คำว่าพุทธพุทธพจน์เจ็ดอะค่ะพุทธพุทธพจน์เจ็ด <laughs> คือคือก็ได้เห็นนะคะว่าพวกเราส่วนสองอะค่ะ จิตอาสาส่วนสองอะค่ะเราก็มาเริ่มจากที่ระลึกถึงกันใช่ไหมคะก็มาจัดค่ายเพื่อจะ ช่วยเหลือพี่น้องที่กำลังทุกข์อยู่ใช่ไหมคะและทีนี้ก็ได้เห็นถึงความรักกันนะคะก็ได้เห็นถึงความเคารพกันนะคะเคารพในสิ่งที่ดีต่อกันนะคะสิ่งจริงความดีของแต่ละท่านนะคะแล้วก็พอเราเคารพกันแล้วก็ได้ช่วยเหลือกันนะคะจากคำว่าช่วยเหลือกันเนี่ยค่ะทำได้ลึกซึ้งมากเพราะว่าเอ่อทำก็ได้มีเหตุการณ์นะคะ พอพอแต่ละท่านนะคะ ช่วยเหลือกันก็ ท่านไหนมีปัสสาวะกับท่านไหนหรือว่าท่านไหนที่ ที่รู้สึกว่าตัวเองผิดตัวเองพร่องก็อีกท่านหนึ่งก็สลายอัตตาตัวตนมาบอกข้อพร่องข้อเสียของแต่ละท่านนะคะ ทำให้แซมก็เป็นหนึ่งในที่ตัวเองทำผิดจากการประมาณที่ไม่ไม่ถูกของตัวเองก็สามารถ ทำให้ตัวเองหลุดพ้นจากความทุกข์ก็คือสามารถได้ขออโหสิกรรมกับ คุณพ่อ ท่านหนึ่งนะคะที่เราเรารู้สึกว่าเราเราเราทำผิดพลาดกับท่านก็รู้สึกว่าตัวเอง พ้นทุกข์ได้อะค่ะคุณรู้แล้วก็รู้สึกว่า เนี่ยค่ะมันเป็นองค์ประกอบที่ทำให้เราไม่วิวาทกันนะคะก็ทำให้พร้อมเพรียงกันมากเลยค่ะก็ ที่สุดก็คือเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะคะที่เรามาเป็น หนึ่งในเดียวที่ช่วยกันขนเข็นคงล้อคงล้อธรรมจักรใช่ไหมคะที่ช่วยช่วยช่วยตัวเองแล้วก็ช่วยคนอื่นให้พ้นทุกข์ได้อะค่ะก็ขออนุญาตแชร์ประมาณนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะอนุโมทนากับแทมน้ำน้อมศีลค่ะ ค่ะ คบและเคารพมิตรดีนะคะครุกรณะนะในพุทธพจน์เจ็ดนะคะที่เราได้ ได้ได้ซาบซึ้งกับคำนั้นด้วยนะคะว่าถ้าเราปฏิบัติสารานิยธรรมหกเนี่ย ผลที่เกิดขึ้นจะเป็นพุทธพจน์เจ็ดนี่แหละแล้วเราก็ได้ พวกเราน่ะได้เรียนรู้จนเรารู้สึกว่าพุทธพจน์เจ็ดนี่ทุกข้อเลยนะ ที่มันเป็นคุณลักษณะของพวกเราที่เกิดขึ้นเนาะ เราจะมีความระลึกถึงกัน รักกันแล้วก็เคารพกัน ที่พวกเราปฏิบัติมาเนี่ยที่อาจารย์ก็จะพูดถึงคำนี้ให้เราได้ ได้ยินได้ฟังอยู่ตลอดเลยนะคะอาจารย์จะย้ำเพราะว่าความเป็นหมู่กลุ่มของเราก็คือ มีพุทธพจน์เจ็ดนี่แหละผลที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติของเรานะคะร่วมกันเอาเอา เอ่อ เอาไหนๆก็เดี๋ยวเปิดให้ให้ดูคำนี้ด้วย จริงๆพวกเราฟังพวกเราดูมาตลอดแหละแต่ว่าพอมีพูดนี่อาจจะทำให้จำได้ง่ายขึ้นนะคะมีพูดถึงนะ นะเปิดตรงนี้ พูดในในเล่มนี้เป็นธรรมพูดสุดลึกนะคะธรรมพูดสุดลึกใครยังไม่มีเล่มนี้เป็นคู่มือไหมเนี่ยนักเรียนน่าจะมีนะ ค่ะเออมีแล้วเนาะมีแล้วค่ะ ธรรมพูดสุดลึกอ้าวตัวนี้ไม่ถูกเดี๋ยวผิดสไลด์ เนี่ยค่ะพุทธพจน์เจ็ด พุทธพจน์เจ็ดการหมั่นระลึกถึงกัน สารานิยธรรมหกนะคะปฏิบัติสารานิยธรรมหกนี่แหละก็จะมีพุทธพจน์เจ็ดย่อมเกิดคุณธรรมตามลำดับ อันดับที่หนึ่งคือ ระลึกถึงกัน เป็นสารานิยะนะคะระลึกถึงกันรักกัน เคาปิยะกรณะนะคะเคารพกัน ครุกรณะแล้วก็เกื้อกูลช่วยเหลือกัน สังคหะ ไม่วิวาทกันอวิวาทะ พร้อมเพรียงกันสามัคคียะ เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเอกีภาวะนะคะเนี่ยข้อมูลนี้จะอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มยี่สิบสองสารานิยสูตรนะคะเป็นข้อที่สองร้อยหก สองร้อยแปดสิบสาม คือ ก็จะเชื่อมโยงมาจากสารานิยสูตรนั่นแหละปฏิบัติสารานิยสูตรแล้วผลที่เกิดขึ้นเนี่ยจะเป็นพุทธพจน์เจ็ดนะคะที่พี่น้องอ่า พี่น้องเรา วันนี้แถมเอาคำว่า คำว่าคารุกรณะเนาะเคารพกันมา มาแบ่งปันกับพี่น้อง ว่าเราซาบซึ้งกับคำนี้นะคะซาบซึ้งกับคำว่าเคารพจริงๆมันจะมีทุกข้อในความรู้สึกของแทมนะ ทั้งเจ็ดนี่แหละมันจะมีความรักกันระลึกถึงกันนะโอ้ยมาหากันนะแล้วก็พวกเราได้เกื้อกูลช่วยเหลือกันเนี่ยพอมาคุยกันก็จะไม่วิวาทกันหรอกและสามัคคีแล้วก็มีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะคะ ในสูตรนี้จะเป็นสูตรจะเป็นสูตรที่เป็นสารานิยะนะสารานิยธรรมนะคะ จะไม่มีสูตรพุทธพจน์นะคะ เพราะว่าเป็นสูตรที่เป็นผลจากการปฏิบัติการปฏิบัติ เดี๋ยวดูซิ ไหนๆก็ไหนๆก็ดูสไลด์นี้แล้ว
เพราะเรามีความเมตตากันใช่ไหมคะเมตตากายกรรม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูเนาะเราไปดูนี่ เราไปดูเอ่อ
สารนิยะ
สารานิยธรรมหกด้วยนะคะ สารานิยธรรมหก แถมแถมเนี่ยแถมนะเนี่ย <laughs> พูดหนึ่งข้อนี้เราแถมกันนะเดี๋ยวนะ เนี่ยข้อที่สองร้อยแปดสิบสองของสารานิยสูตรนะคะอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบสองแต่ว่าพุทธพจน์เจ็ดเป็นข้อสองร้อยแปดสิบสามนะคะ ในสูตรนี้นะสูตรสารานิยสูตรก็คือสารานิยธรรมคือหลักการอยู่ร่วมกัน ให้ระลึกถึงกันด้วย เมตตากายกรรมเมตตากายกรรมเมตตาวจีกรรมเมตตามโนกรรมก็คือทั้งกายทั้งวาจาทั้งใจเนี่ยเมตตากันนะคะ แล้วก็แบ่งปันลาภแก่กันเป็นสาธารณโภคี ลาภธรรมิกาเนี่ยพี่น้องบางที บางทีการแบ่งลาภไม่ใช่อยู่ด้วยกันสาธารณโภคีบางท่านที่คิดภาพว่าต้องไปอยู่ด้วยกันจึงจะเป็นสาธารณโภคีนะ แต่การแบ่งปันลาภแก่กันเนี่ยที่พี่น้องส่ง พืช ส่งผักส่งผลไม้มาให้หมู่เนี่ยค่ะนี่ก็คือลักษณะของสาธารณโภคีนะ พอมีแล้วเราก็เอามาแบ่งปันอย่างอย่างแทมปลูกพืชผักแทมก็จะเอาไปที่ค่ายนี้ก็คือสาธารณโภคีนะคะคือเราแบ่งปันลาภแก่กันค่ะแล้วใครมีอะไรจะนึกถึงเพื่อนใช่ไหม เนี่ยมีแบบมีอะโวคาโดนะอาสมใจก็แบ่งปันไปให้เพื่อนนี่ก็เป็นสาธารณโภคีนะเพื่อนก็ได้ได้อ่ะ รับการแบ่งปันลาภ ของพี่น้องที่มีพืชผักอะไรตอนนี้เรามีอย่างตอนเรามีแบ่งปันเมล็ดพันธุ์เมล็ด เมล็ดพันธุ์ใช่ไหมคะนี่พวกเราก็เป็นสาธารณโภคีนะแบ่งปันลาภแก่กันแต่แล้วก็มันต้องมีศีลเสมอกันค่ะศีลบริบูรณ์เสมอกัน ศีลสามัญญตานะคะแล้วก็ความเห็นก็ต้องเสมอกันด้วยแหละทิฏฐิสามัญญตาความเห็นอย่างอริยะเสมอกันเราก็จะบอกว่าศีลเสมอกันทิฏฐิเสมอกันเนี่ยนะคะมีความเห็นเสมอกันถ้าความเห็นแตกต่างกันมันก็จะอยู่ร่วมกันไม่อาจะเป็นจะอยู่ร่วมกันไม่ได้หรืออยู่ร่วมกันก็ไม่ระลึกถึงกันค่ะจะไม่เกิดพุทธพจน์เจ็ดนะ นี่เป็นเรื่องของสารานิยธรรมหกนะคะ เราก็จะบอกว่าบางทีเราอยู่เราอยู่เราคุยกับใครใกล้ๆตัวเราไม่ได้เนี่ย เพราะว่าข้อนี้นะศีลไม่เสมอกันนะคะศีลไม่เสมอกันบางครั้งก็อยู่ร่วมกันมันก็ไม่เกิดพุทธพจน์เจ็ด บางทีก็ จะไม่ได้มีระลึกถึงกันเท่าไหร่หรือว่าไม่มีข้อที่เคารพกันแบบที่แทมแบบที่แทมพูดมาบางทีศีลไม่เสมอกันนี่แหละค่ะทำให้ทำไมนะ คนนี้ไม่เคารพคนนี้เพราะไม่ไม่ใช่ว่าเขาไม่ใช่ว่าคนนั้นไม่ดีนะที่ถูกไม่เคารพเนี่ยค่ะที่ถูกเพื่อนไม่เคารพบางทีท่านก็มีก็ก็ดีนะแต่ว่าศีลของของเพื่อนไม่เท่ากันบางทีก็จะไม่ได้เคารพกันในสิ่งนั้นทำไมถึงไม่กินเนื้อสัตว์เนี่ย ก็จะถูกบอกว่าทำไมไม่กินเนื้อสัตว์เนี่ยทำไมคือเขาก็จะไม่เคารพความคิดที่ไม่กินเนื้อสัตว์ของเราอย่างเงี้ย เพราะอะไรอ่ะเพราะว่าศีลไม่เสมอกันนี่แหละค่ะท่านก็จะไม่ได้ชื่นชมด้วยท่านก็จะคิดว่าทำไมนะทำไมนะกินเนื้อสัตว์มันดีกว่าสิอย่างเงี้ยนะคะนี่แหละความเห็นก็จะไม่เท่ากันใช่ไหมก็จะเป็นทิฏฐิที่ไม่เท่ากันนะคะเราก็จะอยู่แบบนี้แหละถ้าดังนั้นอ่ะการที่อยู่ในหมู่ที่เป็นศีลเสมอกันแล้วก็มีทิฏฐิเสมอกันจึงจะอยู่ได้พุทธพจน์เจ็ดนะคะ ไม่งั้นก็ต้องอยู่แบบประคับประคองนะถ้าอยู่ศีลไม่เสมอกันต้องอยู่แบบประคับประคองหรือความเห็นไม่เสมอกันเนี่ยค่ะก็จะอยู่กันแบบประคับประคอง ให้ไม่วิวาทะจนเกินไปอย่างเงี้ยค่ะก็ประมาณการกระทำที่พอเหมาะนะ ค่ะ ได้ได้คำเพิ่มได้ทบทวนเพิ่มสารานิยธรรมหกกับพุทธพจน์เจ็ด ค่ะ มีพี่น้องเพิ่มเติมไหมคะเชิญได้ค่ะพี่โสภาเชิญค่ะ
ค่ะ ในในในทั้งหมดเนี้ยค่ะ คือค่ายนี้ของสวนสองอะค่ะ มีเยอะมากค่ะ <laughs> มีเยอะมาก เอ่อระลึกถึงการแบ่งปันกันเนี่ยค่ะ มันเป็นที่มาของของ <laughs> ของการที่เราได้มาอปริหาสรุปกายสรุปใจกันวันสุดท้ายอะค่ะ เพราะว่าในการระลึกถึงกันของของทางใต้อะค่ะ มันมันไม่ได้ระลึกถึงกันแค่ แค่กายวาจาใจอะค่ะ มันจะมีของติดไม้ติดมือกันเยอะมาก
<laughs>
แล้ว แล้วหลายสิ่งหลายอย่างในนั้นนะคะมันก็เป็นมันก็เป็นเอ่อเป็นอุปสรรคในการที่เราจะบางท่านก็จะตั้งศีลบางทีก็มาขัดกับหลักการที่เราจะบอกว่าอืมเราจะทำอาหารเอ่อสุขภาพ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะล้วนๆผู้เข้าอบรมกับจิตอาสาทานเหมือนกัน <coughs> ขออภัยค่ะ คือเราจะมีไว้แบบนี้แต่พอเอาเข้าจริงความระลึกถึงกันของพี่น้องอะค่ะเวลามันไม่ได้เจอกันเป็นแรมปีหรือบางท่านก็หลายปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มาจะเต็มคันรถ <laughs> แล้วมันก็จะไม่มีที่แอบเลยค่ะ <laughs> ก็กลายเป็นก็ก็อย่างที่เหมือนที่ เอ่อน้องสาวส่งเมื่อวานนั่นแหละค่ะก็จะมีแบบเวลาชี้ขุมทรัพย์กันเราก็จะชี้กันแบบ <laughs> ลีลาใครก็ลีลาใครประมาณนั้นนะคะแต่ก็ สุดท้ายก็คือคือรักกันมันก็มันก็จบด้วยกันที่ว่าเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนั่นแหละค่ะก็ก็ดีค่ะได้ได้มาได้มาล้างได้มามาขัดเกลากันเนี่ยค่ะแล้วผัสสะก็ บางที ผัสสะมันเกิดกันตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้ไม่รู้อะไรเนี่ยค่ะแล้วพอมาเจอกันเราก็ได้ได้ ได้ปรับกันได้ได้ขออโหสิกรรมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกพอได้จัดค่ายแบบนี้มันมันคุ้มมากเลยค่ะเหมือนเหมือนพวกเราได้อาจารย์ให้มาเคาะสนิมแล้วอาจารย์ได้มาอะไรเยอะมากเลยค่ะ ค่ะประมาณนี้ค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะพี่ พี่โสภานะคะ ทีมสัมพันธบุญสองนะคะ น้องแทมอยู่ในทีมนั้นค่ะสัมพันธบุญสองนะคะค่ะ อนุโมทนากับทุกท่านเลยค่ะ เราไปต่อที่อสุนันท์ค่ะอสุนันท์